โอ้ นี่ ดีใจอ่ะพี่น้องนี่โอ้ พี่น้อง เย้ ดี นี่ ถึงอีกแล้ว นี่ พี่น้อง ว้าเย็นนะแท้วะ สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องในยามเช้ามื้อนี้พี่น้องเจอกันยามเช้าๆจังซี่เนาะหมอกหนาขนาดเลยเบิ่งทางหลังนู่นนี่บ่แม่นควันนี่เป็นหมอกพี่น้องเนาะมันตื่นเช้ามากะ มื้อนี้พาสิพาพี่น้องเนาะ ไปยามแมนของเฮาหรือว่ากับดักหนูเนาะไปซอกอยู่หากินตั้งแต่เช้าเลยแหละปานหนู <laughs> ก็คือ อ่าเมื่อวานนี้เฮาได้ใส่กับดักทิ่มไว้เนาะตอนแลงเมื่อวานนี้แล้วมื้อนี้ก็เลยว่าสิพาพี่น้องเนาะลงไปยามกันพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็น้าสาวก็พอดีสิเกี่ยวข้าวแล้วก็เฮาก็ใส่แมนแถวใกล้ๆเคียงหั่นแหละ ใส่แมนแล้วไปยามแมนแล้วแล้วก็เฮาก็จะมา เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเฮาก็เลยได้ไปเช้าเพราะว่ามันไปสวยก็บ่ทันไปตอบแรงงานเขาเจ้าหั้นน่ะเนาะมื้อนี้ยามเช้านี่จังซี่ก็บรรยากาศคือดีแฮงพี่น้องอากาศนี่เย็นขนาดเลยนี่ เย็นแท้เย็นว่าเนาะเดี๋ยวจะเป็นจังไดเนาะนุ่นก็สิพาพี่น้องอ่าไปยามกับดักหนูของเฮาสิว่าสิถูกบ่ถูกสิมานบ่มานมื้อนี้ต้องไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องไป โอ้ยบรรยากาศยามเช้าคือ อากาศดีขนาดเลยเบิ่งในกองข้าวเนาะเป็นกองเป็นกองข้าวก็ยังบ่ บ่ทับบ่ตีเทื่อเนาะข้าวก็อืม เพราะว่า บางคนก็บ่ทันมีไร่สาลีมีหมักเดือยมีหยังหลายแนวเนาะก็เลยได้มามาอั่นมาตัดแบบนี้แหละ ตัดกองข้าวเนาะตัดกองข้าว <laughs> ได้มาเกี่ยวข้าวแต่ว่ากองปะไว้ยังบ่ทันทับหั้นนะบ่ทันตีข้าวเทื่อ เนาะ โอ้นี่มีฮอด หูหนูอะหูงูอะจักเด้ มื้อหน้าเฮาสิ พาพี่น้องมาเลาะซอกหนูจั่งซี้แหละหนูนา หลายคนคอมเมนต์ถามนุ่นมาว่าหนูมันยังน้อยเป็นหยังคือเอาไปใส่กับดักหนูที่จริงหนูน่ะหนูนาเนี่ยสุดส่ำนั้นแล้วบ่บ่ได้มันมันน้อยมันใหญ่สุดส่ำอันที่นุ่นได้หั้นแหละที่จริงอันทุกคนมักเห็นอันหนูใหญ่ๆตัวนุ่นมักได้อะน่ะอันนั้นมันหนูป่าบ่แม่นหนูนาเนาะพี่น้อง นี่ หนูนานี่มันใหญ่ส่ำนี้แหละส่ำที่นุ่นได้หั้นแหละโอ้ดิกองข้าว ของบักใหญ่เนาะ เฮ้ยก็ของพี่น้องคือกันแต่ว่าเฮาย่างมาเฮาย่างมาทางลัดมันจะใกล้กว่าหั้นน่ะคันว่าเฮาย่างมาทางปกตินี่ไกล ก็เลยย่างมาทางลัดแต่เช้าเลยพี่น้อง อ่าบรรยากาศคือดีแฮง บางนาก็แล้วแล้วบางนาก็บ่แล้วเนาะ เฮามาเช้าเฮาก็เลยได้มีเวลาพี่น้องคันว่ามาสวยนี่โอ้โหบ่ทันคนอื่นแล้วเนาะ สิแท้แล้วเด้ อย่างไวสุดคันว่าเฮาย่างไปนานี่ มันมันไกลบ่แม่นอื่นดอก นาหน้าสาวนู่นหั่นก็อยู่ใกล้ๆกันกับนาครอบครัวนู่นพู้นแหละไกล เฮาพากันย่างไปเนาะเบิ่ง นายังไกล โดนสิฮอดนี่นุ่นย่างลัด เฮ้ยพี่น้องก่อนสิมาฮอดนี่เมื่อยเลย เนาะทวิตหนาวเดี๋ยวนี้ร้อน <laughs> มาฮอดพี่ไกล ย่างมาว้าวหมอกหนักขนาดเลยแต่แต่แต่ละภูเนาะก็คือ เห็นแต่น้ำหมอกขาวๆ โอ้น้ำใสดีขนาดโอ้โห ย่างมาทางลัดเลยสร้างลำบากจริงๆมาแบบอยากให้มันฮอดไวอะนะก็ลัดมาโลด ว้า <laughs> เปียกแล้ว <laughs> เปียกแล้ว ล้างหน้าล้างตานิดนึงก่อน <laughs> ที่แล้วพยายามหนูเขาก็เปียกคือเก่าโอ้ย น้ำบักใสๆดีพี่น้องเด้ น้ำมันหงเมืองแต่คือน้ำมันห้วยน้อยเลยบ่งาม ว้า ว้าเย็นนะแท้วะ อ่า เย็นแบบ แซ่บบ่ด้านน่ะ เรียบร้อย หวังว่าการพยายามกับดักมื้อนี้จะหมานเนาะพี่น้อง ไป นี่เนาะพี่น้องข้าวนาก็เขียวอุ้มทุ่ม ทั่วทุ่งนาเนาะมื้อนี้แล้วสิเกี่ยวเนาะ มันก็เลยได้มายามกับดักแต่เช้านี่ อ๋อสุกเหลืองเนาะพี่น้อง เหลืองทองเลย นี่จะมายาม ตัวแรกเลยกับดักนี่ ซอกเก็บไม้ก่อน ไปโลแย่กับดักเนาะเอามือบ่ได้เด้อพี่น้อง โห อันนี้ลั่นละล่าเนาะลางทำอิฐนี่ลั่นละล่า บ่มานอีกแล้ว ฮ่ายพี่น้องตื่นเต้น ตื่นเต้นแบบ เฮาจะยามนี่นะมันสิถึกบ่น้อถึกหลายบ่น้อหรือว่าบ่ถึกเลยพี่น้องเพราะว่า มื้อวานนี่ใส่ก็อยากมืดอยากค่ำนิดนึงโอ้เนาะไป นี่ เฮาใส่ตามที่แบบว่านาเขาเจ้าเกี่ยวแด่เนาะ โห ไม่ถูกค่ะ โอ้ ดีแล้ว บ่อนจับมือเนาะ บาดเดียว แล้วเป็นทางหนูอยู่แต่บ่ถึง โอ้ย ลืมอยู่แถวตึบ อันนี้จะเป็นอันนาของเขาเจ้าอยู่ติดกับของนาเนาะ เขาเจ้าเกี่ยวแล้ว เขาใส่เมื่อวานนี้เขาเอาอันกับดักมาหลายเขาก็เลย ได้ใส่อยู่นาเขาเจ้าเดนาทางพุ่นเดเนาะ อืม โอ้โห อันนี้อยู่บนตึบสุดเลย โอ้โห มันจะได้โอ้มันแต่หลังแบบลั่นละล่าเด้ บ่ถึกหยัง โอ้ มื้อนั้นหั่นแม่นเฮาเอาแม่นของอัน ของพ่อเฒ่าเฮามาใส่เนาะ แต่ว่ามื้อมื้อวานนี้นี่เฮาเอาใส่แม่นของพ่อของพ่อนี่ยากกว่าของพ่อเฒ่าเพราะว่าเด้อันเกาะนี่มี สามสี่ อันเนาะ บ่แน่ใจว่ามันสิถูกบ่เนาะพี่น้องเด้ ยามมาสี่หลังแล้วยัง ไม่มีวี่แววเลย โอ้โห ลั่นละล่าพี่น้องเด้ โอ้โห น่าจะถูกแต่ตัวนึงเนาะ นี่ อันนี้ไม่ถูกเลยแต่ก็เป็นทางหนูอยู่เด้อ โอ้ นี่ถึก โอ้ยพี่น้อง เด้เด้เด้ นี่ โอ้ยตัวหนึ่งแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก พอดีล้างที่เจ็ดถึกตัวหนึ่ง ดีใจอะ แต่ว่าที่จริงล่างอันมันลั่นเมื่อกี้อะนะ มันลั่นเมื่อกี้มันก็น่าจะ มีหนูมาวุดวิดอยู่มันจึงลั่นคันบ่แม่นแมงไม้อันอื่นเนาะ อืม โอ้ย เด้ บ่ถึกหยัง ทางหนูคักขนาดเลย บ่ถึกหยังเนาะ นี่มาเลาะเบิ่งแถวกลางก่อนเนาะอยู่แคมยังบ่นั่นมาเบิ่งนี่ก่อนก็ได้ โอ้อันนี้ลั่นละล่าอีก เอายังโบราณอยู่ อืมอันนี้ก็ บ่ถึกหยังเนาะ โอ้ยมีแต่อันลั่นละล่า นี่ นี่ก็ลั่นละล่า ว้าวหลายหลางแล้วเนาะลั่นละล่า ยามทางนี้ก่อน โอ้ยลั่นละล่า นี่ อ้ายสิฮอดซาวอันแล้วถึกตัวเดียวบ่ว่า ได้ยินแต่เสียงนกเสียงหยังเนาะ โอ้ยอันนี้ก็ ลั่นละล่า อืมเนี่ย บ่ถึกหยัง กี้นุ่นเอาแมนปะไว้อยู่เทิงเนาะเพราะว่าอั่น เฮาสิแบกมันหนักเนาะหนักแด่แล้วก็โอ้ยคือว่าบ่มีกำลังใจพี่น้องเพราะว่าอั่น มาใส่เทื่อนี้คือเปลี่ยนแมนของอีพ่อนี่แมน แบบ ใส่ยากกว่าของพ่อเฒ่าเนาะ บ่มีหนูแล้วก็ โอ้ พี่น้อง เย้ ดี นี่ โห ได้แล้วโอ้ยมีกำลังใจขึ้นมาไป โอ้ตัวใหญ่เด้ออ่าตัวนี้ถึกบ่น้อลั่นจังซี่จนแม่นลมว้าถึกอีกแล้วอีน้องเปียกเบิดเนาะเมื่อคืนนี้ฝนตกโอ้ได้สามตัวเลยพี่น้องนี่อ่าเออถึกบ่น้อนี่คือว่าลั่นโอ้ยมันบ่ถึกนี่นี่ก็ลั่นโอ้สงสัยยังมีหนูอยู่ลั่นแต่บ่ถึกหยังพี่น้องยามไปลุ้นไปเนาะดีใจตื่นเต้นเด้เพราะว่าเราไปใส่แล้วก็เป็นผลงานตัวเองล้วนๆแบบว่ายามมาซอกหนูจังซี่เนาะก็คือเรามาใส่กับดักแล้วเราก็ท่าลุ้นว่าเออมื้ออื่นมันสิถึกบ่น้อหรือว่าบ่ถึกบางเทื่อก็นอนฝันเลยนะนอนบ่หลับเนาะนี่จังซี่ก็เราก็ดีใจเนาะมาแล้วก็ยังได้จังซี่นะพยายามล้างต่อไปกันเถอะมื้อนี้น่าจะเกี่ยวข้าวแล้วจะบ่มีบ่อนใส่กับดักแล้วเพราะว่าหลายไร่หลายนาเขาเจ้าก็ใส่เบิดแล้วเนาะใส่แด่แล้วก็ข้าวแล้วข้าวแล้วนำจั่งซี้เราจิมาใส่นี่เราต้องได้เปลี่ยนโหมดวิธีใส่เราต้องใส่แล้วก็มีอาหารอ้อยมันมันจึงสิมาอืมก็บ่ลั่นเลยโหอันนี้บ่ถูก <laughs> บ่ถูกหยังเอ้เนาะโอ้ยมันก็บ่ถูกหยังเช้าถึงบ่แม่นเราลืมแม่นบ่ อู้ มานมาน ถึงหยัง โอ้ยแมน เอาปะไว้มือวานนี่ใส่ตามใส่มือ ปะแมนทิ่มไว้ <laughs> เอออันนี้ก็บ่ถึกหยังละ แมนนี่คือทรงคือจะบ่แฮง เบิ่งอัน มันถึกอยู่ลุ่มนี่จนว่าหนูนี่บุ จนแมนเกือบล้มเนาะ บ่ปะแมนเก่าอยู่หั่นบักหลาย นี่ <laughs> บ่แม่นอันน้อยๆเด้อมาใส่นะแต่ละเทื่อนี่ แบกจน โอ้ แม่นเกิน หลังสุดท้ายเอาแล้วพี่น้อง โอ้ยบ่ถูกหยังเนาะ หมดแล้วหมดแล้ว นี่เนาะก่อนสิ ได้หนูนี่บ่แม่นง่ายเบิ่ง แบกแมนจนแบบโอ้โห เจ็บ คอเลยเด้เจ็บบ่าเนาะ นี่ แมนบักหลายแมนมีทั้งหมดอ่ะสี่สิบหลางเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาเอามาใส่เมื่อวานนี่อันใส่งานบ่ได้นะมันมีสาม เฮาก็เลยแบบว่าปะไว้แถวนั้นเพราะว่ามืดเด้เฮาสิแปลงปกติใส่บ่ได้เฮาก็ต้องได้แปลงเนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้บ่แปลงเลยมืดเมื่อวานนี่นี่อันที่ได้หนูก็มีแต่สามตัวเนาะพี่น้องแต่ว่ามันตัวใหญ่นี่ ตัวหนูนี่แบบตัวใหญ่สุดๆเนาะ อันนี้ใหญ่สุดแล้วหนูนาน่ะหลายคนว่าหนูยังบ่ใหญ่เทื่อนู่นคือว่ามาใส่กับดักเนาะบ่แม่นเนาะหนูนาในสูงสุดส่ำนี้แหละแต่ว่า หนูอันปลามันใหญ่อยู่เนาะ แม่นเบิ่งนี่ อันกับดักมีความหลายเนาะ นี่ มีพี่น้องฟังไทยหลายคนบอกว่าให้สอนวิธีเฮ็ดกับดักแดสอนบ่ได้นะพี่น้องเพราะว่ากับดักนี่ต้องแม่นคนเฒ่าคนแก่อยู่ในบ้านหรือว่าคนอ่าคนแต่ก่อนเฮ็ดเบิดเนาะเฮาจะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนี่โอ้ยเป็น สามสี่ คลิปนี่บ่แล้วแม่นนี่มันยากก่อนสิเฮ็ดได้นี่นะก่อนสิได้อันนึงนี่ยากเด้อสาธิตบ่ได้มีแต่ว่าสาธิตเวลาที่เฮาใส่กับดักนี่โอเคอยู่เนาะก็ลองไปเลาะหาเบิ่งมันก็คล้ายๆคือกับอ่าบ่วงบ่อีหยังต่างๆมันคือกันหั่นแหละวิธีใส่หั่นน่ะแต่ว่ามันต่างแต่ว่านี่เขาเจ้าจะใส่ไม้จังซี่เนาะบางอันเขาเจ้าก็จะใส่เป็นอ่าวงกลมจังซี่น้อยๆเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าได้ถือว่าได้แบบว่าบ่บ่บ่คาดบ่คาดคิดเนาะว่าสิได้น้อยปานนี้ <laughs> เพราะว่าเฮาใส่อ่าแมนนี่เนาะเฮาใส่หลายเกินสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบพุ่นน่ะแล้วก็ได้หนูเทื่อละ สองสามโตบ่ สี่ห้าโตสิเนาะก็คันสิถามว่าคุ้มบ่เฮามาไกลจังซี่มันก็บ่คุ้มพี่น้องแบกแมนมานี่เป็นอ่าชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะก่อนสิมาใส่หนูนี่ได้บ่ฮู้ว่าคุ้มค่าบ่แต่ว่าวิธีทำมาหากินของคนอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าของครอบครัวนุ่นหรือว่าคนอ่าอาศัยอยู่ตามนี้เนาะก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องยามนี้ก็จะมาซอกหนูซอกอ่าแนวอยู่แนวกินอยู่ป่าเนาะคันว่ายามแล้งแท้ๆมานี่เขาเจ้าก็จะอาศัยการเฮ็ดผักเฮ็ดมีหรือว่าการปลูกผักปลูกมีอยู่หัวอยู่สวนอยู่บ้านแหละพี่น้องเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขออนุญาตกลับเฮือนก่อนเด้อแล้วก็มื้อนึงเฮาก็จะมาเกี่ยวข้าวอีกเนาะบ๊ายบาย